ทองแพงนะทะลุบาทละ 50,000 แล้วปรากฏว่ามีผู้ชายเนี่ยแต่งตัวเป็นไรเดอร์ครับบุกเข้าไปชิงทองได้น้ำหนักมากกว่า
ค่ะ
8 บาทตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมคนร้ายสวมเสื้อไรเดอร์ใส่หมวกกันน็อกถุงมือแล้วก็ถือปืนไปก่อเหตุที่ร้านทองในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการอาศัยจังหวะช่วงที่ลูกค้าเนี่ยกำลังเลือกดูสร้อยคอทองคำบุกเข้าไปคว้าสร้อยคอในถาดแล้วก็วิ่งหลบหนีครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานช่วงก่อเหตุเนี่ยคนร้ายก็ตะโกนบอกว่า
ค่ะ
นี่คือการปล้นพร้อมกับเอาปืนออกมาข่มขู่คนที่จะไปซื้อทองแล้วก็กวาดเอาทองคำหนักไป8 บาทรวมเป็นเงินกว่า 400,000 นะตอนนี้ตำรวจรู้เบาะแสแล้ว
ทำเหมือนในหนังเลยนะนี่คือการปล้น
ครับ
ทีนี้เบาะแสชุดสืบสวนสภ.บางพลีก็ได้มีการแกะหาร่องรอยของคนร้ายแล้วนะคะหลังจากที่คนร้ายเนี่ยวิ่งหนีไปที่สะพานข้ามคลองสำโรงนะคะแล้วก็จุดนี้ชาวบ้านบอกว่าเห็นคนร้ายรีบร้อนมากเดินมาตอนแรกคิดว่ามาปัสสาวะแต่ว่าไม่ใช่เขามาถอดเสื้อไรเดอร์แล้วก็หมวกกันน็อกโยนทิ้งคลองจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
ครับ
ล่าสุดนะคะตำรวจสภ.บางพลีนะคะทางผู้กำกับการพันตำรวจเอกไพโรจน์เพชรพลอยก็ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่าเมื่อเช้ามีการประชุมกันแล้วก็สั่งให้ชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆที่คนร้ายคาดว่าจะมาดูลาดเลาก่อนนะคะรวมถึงเส้นทางในการหลบหนีด้วยล่าสุดมีข่าวดีเพราะว่าตำรวจพอจะรู้เบาะแสของคนร้ายแล้วแต่ยังไม่เปิดเผยต่อสื่อมวลชนนะคะคาดว่าคงจะใช้เวลาไม่นานในการจับกลุ่มมาดำเนินคดีค่ะ
ครับ
ย้ำด้วยนะคะว่าใครที่ไปรับซื้อทองจากคนร้ายเนี่ยคุณอาจจะมีความผิดฐานรับของโจรเพราะฉะนั้นการที่จะรับซื้อทองก็ต้องระมัดระวังให้ดีด้วยนะคะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ